ผมหยิก ฟู ชี้ไม่เป็นทรง ต้องลองเครื่องนี้เลยค่ะ กับที่หนีบผมของ CKL รุ่น หนึ่งศูนย์เก้า เป็น ทรี in วัน เลยนะคะ หนีบตรงม้วนลอนงุ้มปลายคุ้มมากๆ มีปุ่มเปิดเครื่องและสามารถปรับระดับได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยหกสิบ ถึง สองร้อยยี่สิบ องศาเลยค่ะ ร้อนไว หนีบตรงตั้งแต่โคนจรดปลายแผ่นเซรามิกเคลือบทัวมาลีนทำให้ผมเงางามไม่แห้งเสีย หนีบลื่นไม่กินผม รุ่นนี้เครื่องเดียวนะคะ ถือว่าซื้อมาแล้วคุ้มมากๆเลยค่ะ เพราะว่าทำได้หลายทรงนะคะ และที่สำคัญผมไม่แห้งเสีย เปลี่ยนวันละทรงสองทรง ผมก็ยังนุ่มลื่นเงางามแบบนี้เลยค่ะ CKL ของแท้มีมาตรฐานมอกนะคะ เครื่องน้ำหนักเบาพกพาก็สะดวกหมดปัญหาเลยค่ะ ที่เวลาเราต้องไปไหนแล้วต้องพกเครื่องที่ทำผมหลายๆเครื่องนะคะ ตัวนี้เครื่องเดียวจบครบเลยค่ะ รุ่นนี้นะให้ความรู้สึกหนีบออกมาไม่ได้ตรงทื่อนะ แต่ตรงสวยค่ะ และที่สำคัญนะคะงุ้มปลายก็ได้ ม้วนลอนก็ได้ค่ะ วันไหนอยากลอนแบบนี้ก็สามารถทำได้ง่ายๆ แม้แต่คนที่ทำไม่ค่อยเป็นนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ค่ะ ผมสวยเหมือนออกมาจากร้านเลยล่ะค่ะ สนใจสั่งซื้อพิมพ์คำว่าสนใจหรือทิ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ราคาแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ